กินให้ตัวแตกก็กลับมาแล้วทุกคนหลังจากหายไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้นะคะ วันนี้ก็จะมากินข้าวมันปู เราจะมากินร้านบอนชอนเอ่อเมนูฮิตหรือเปล่าเลยแบบให้สั่งออนไลน์ไม่ได้นะคะ ก็คือปูดองบอนชอนนั่นเองเขาออกปูดองแล้วก็ข้าวมันปูมาใหม่ใช่ไหมแล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลาคลิปที่แล้วว่าแบบเออเราหากินไม่ได้เลย ยังไม่เคยได้ลิ้มลองก็วันเนี้ยเราจะมาลองกินดู
เอ็นดูข้าวมันปูกล่องตะลุดตุ๊ดแค่นี้นะคะ แล้วก็มีจับแชจับเช ไม่แน่ใจจับเช คือแก้วชอบกินเส้นอันเนี้ยแก้วเคยกิน แล้วอร่อยนะคะ แล้วก็มีไก่มานิดนึงเนาะ บอนชอนก็ต้องกินไก่ แต่ว่าข้าวมันปูเล็กมากเลยอ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวแก้วจัดของก่อนเนาะ อันนี้นะคะ คือหน้าตามันปู แล้วเราก็ต้องราดลง อย่างนี้ใช่ไหม เราเห็น นี่ แล้วก็ เคี่ยเคี่ยกระซิบทำไม น่ากินเหมือนกัน และนี่คือ ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้จ้า เดี๋ยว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 ไม่ใช่ ตอนนี้นะคะมาแล้วอยู่ตรงหน้าสิ่งแรกที่เราจะกินเลยก็คือเนี่ยแหละข้าวมันปู เขาบอกว่าเป็นข้าวมันปูห่อสาหร่ายเดี๋ยวก็จะห่อดูก่อนคือกลิ่นอะ หืมอ่ะ โหแมวก็แบบวุ่นวายมาก วุ่นวายอ่ะอ้าวตื่นเต้นมากทุกคนนี่คือมันปูคำแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ที่จำความได้นะ อ่ะวางเข้าไปอันนี้เราจะยังไม่กินกับซีฟู้ดก่อนอุ้ยมือสั่นเลยอะเห็นปะ <laughs> อืม หืมอร่อยนะ แก้วขอลองกินแบบ มันปูกับข้าวอย่างเงี้ย คือเนี่ยคือมันปูเหรอนี่คือหน้าตาของมันปูเหรอ อืม เขาก็จะมันๆแมวมาอีกแล้วอะ คือมันหอมเหรอ ลงไปอ๋อไปแล้วไปแล้วแมวแก้วเนี่ยทุกคนคือถ้าไปห้ามเนี่ยไม่ได้นะต้องรู้ก่อนนี่กลิ่นเป็นประมาณนี้ไม่ได้สนใจก็ลงเดี๋ยวแก้วจะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปด้วยก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเพิ่ม สิบหกบาทนะคะถ้าจะเอาถุงนี้มาด้วยไม่งั้นก็จะเป็นข้าวมันปูเฉยๆหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทสาหร่ายนะคะแล้วก็ข้าวไปเลยจ้า นี่เน้นมันปูนะ ชุบ เห็นไหม อ่าเห็นอยู่นะแล้วก็เท น้ำจิ้มลงไป นี่ นี่เลยนะคะข้าวกับมันปูแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ๊ย ไม่รู้จะพูดยังไงกินกับแบบนี้อร่อยมาก อร่อย อร่อยแบบบอกไม่ถูกทุกคนคือต้อง มันเหมือนแบบยังไงอะมีความมันๆของของตัวตัวอันเนี้ยนะ มันปูใช่ไหม แล้วพอใส่กับความแบบเผ็ดเผ็ดนิดนึง น้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ย เข้ามาก โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยมือสั่น ตอนแรกว่าเฉยๆนะ ไม่ได้รู้สึกแบบว้าวขนาดนั้นอะ แต่พอรวมกันแล้ว ไม่รู้เขากินอย่างนี้หรือเปล่า แต่พอรวมกันแล้วแก้วว่ารอดแบบอร่อยสุดๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดหยด ที่สุดแล้วอันนี้ ดีมากเลย เขามีอันนี้มาให้ด้วยนะ อืม ข้าวมันปูอร่อยมาก นี่พริกเน้นๆ อย่างนี้ เราต้องรีบกินไม่งั้นมันจะแบบหก ให้เยี่ยมมากๆ บอนชอน ถ้าได้ลองปูดองกับ กุ้งด้วยนี่จะดีมากเลยอะแต่ว่าแถวที่แก้วสั่งอะไม่มีส่ง แก้วไม่ได้หาข้อมูลเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นเมนูที่แบบมีเฉพาะแป๊บๆหรือเปล่า เพราะอันนี้ก็คือเลยมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วมั้ง อืมวูนี่แล้วเราวางลงไปอย่างงี้ใช่ปะชึบ แล้วเราเทอันนี้เข้าไป อือหือโหยเน้นๆเลยอะแล้วก็รีบกินนะคะ เพราะมันหยดใส่มือ ที่สุดเลย อ่า เราอาจจะแบบไม่เอาสาหร่าย เราใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ตักกิน เห็นไหมทุกคน อยากให้ฮอลองกินอ่ะ เดี๋ยวไปให้พี่ฮอลอง นี่ต้องเสิร์ฟหน้าบ้านทุกคน นี่กิน
คำนี้ใช่ปะ
ใช่ แต่ไมค์อยู่ตรงนี้อะสิ อือหือ เป็นยังไงมั่ง เป็นไง อร่อยเนาะ
อืมอร่อย
อืม แต่ชามแค่เนี้ยร้อยสี่สิบสี่
หืม
ร้อยสี่สิบสี่บาท
ถ้วยเนี้ยเหรอ
<laughs> แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกร้อยสิบหก เอ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดอีกสิบหกบาทเป็น
พูดจริง
จริง ไปให้ฮอชิมมาแล้วนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เรากลัวว่าเราจะกินหมดแล้วแบบฮอไม่ได้ชิมมันปูไปด้วยกัน เพราะนี่ก็คือครั้งแรกของเราสองคนนะ กินต่อ กินให้หมดเลยนะสำหรับอันนี้ เนี่ยเหลือแบบมันปูโต้งๆอยู่แค่ข้างบน ดูแมวแมวไม่ได้ชิมก็วอลเวอยู่นั่นน่ะ วอแวจังอ่ะเอาหลบหน่อยแม่จะกิน อืมหลบเออเก่งมากฉลาด อันนี้เป็นจับแชร์สไปซี่นะคะ อันนี้อร่อยอยู่แล้วก็เคยกินแล้วอันนี้เหมือนที่ร้านหรือเปล่านะ ไข่ดาวแบบ เยิ้มเยอะอุ้ย จะให้ดูไข่ดาวซะหน่อยดันหก ไข่ดาวแบบเยิ้มเลยจ้ะ ไก่นี่ไม่ต้องพูดถึงหรอกมั้งเพราะว่าเขาอร่อยอยู่แล้ว อ่ะซาลาซาลายซาลาย อืม ก็ยังไม่ได้บอกราคาเนาะแก้วยังไม่ได้บอกราคาใช่ไหมก็คือข้าวมันปูเนี่ย ร้อยสี่สิบสี่แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดซองนะสิบหกบาท แล้วก็อันนี้รู้สึกจะสองร้อยนิดๆนะคะ สองร้อยสิบเก้าบาทแล้วก็ไก่เนี่ยเขาจะ ร้อยเจ็ดสิบห้าหกชิ้นนะคะอันนี้สั่งมาให้ฮอกินเส้นๆ เมนูมันปูเนี่ยควรไปลองไหมถ้าคำตอบสำหรับแก้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองมันปูเลยนะ ควรนะอร่อยอะแต่น้อยไปนิดสำหรับแก้วคือแก้วกินไม่อิ่มนั่นเองแต่ถ้าใครกระเพาะเล็กๆอาจจะอิ่ม <laughs> แล้วแต่คนอะเรื่องความชอบความอิ่มความไม่อิ่มเนี่ย นี่เรากินแบบ อืม ปนกันไปหมด สำหรับไก่ของบอนชอนอะเราเคยทำคลิปกินไปแล้วนะสามารถย้อนดูได้ถ้าใครที่ตามมาทุก อี พี ของกินให้ตัวแตกเนี่ยก็น่าจะเห็นน่าจะนานแล้วสักพักหนึ่ง อืม อร่อยมากๆ อืม วันนี้นะคะเราก็ได้สมใจอยากแล้วได้กินบอนชอนได้กิน เอ่อมันปูที่อยากกินมานาน หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะ ถ้าอยากให้กินอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์บอกกันได้ ถ้าแก้วเนี่ยไปหามากินได้เนี่ยจะจัดให้เลย แล้วก็ถ้าที่เรากินด้วยเนาะ เราวันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปแล้ว ลากันก่อน ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะ เข้ามาเม้าท์มอยกันได้ ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย